เที่ยวแถวบ้านคลิปนี้ผมจะพามาดูท่าน้ำสองสายนะครับที่เป็นจุดเชื่อมต่อกันระหว่างคลองใหญ่ที่มาจากอ่างเก็บน้ำลาดกระเชอ กับลำน้ำพุงนะครับที่มาจากเขื่อนน้ำพุง ซึ่งลำน้ำพุงก็จะมีชื่อเสียงมากในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่บ้านกกโดและบ้านกกปลาซิว แต่เนื่องจากช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับที่คลองน้ำแห่งนี้ วันนี้ผมก็เลยลงมาสำรวจดูนะครับ ซึ่งถึงวันที่ผมมาเนี่ยน้ำจะลดลงไปเหลือระดับปกติแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเห็นร่องรอยของน้ำนะครับที่ท่วมสูงกว่าปกติเกือบ 3 เมตรเลย และจุดที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือท่าสองน้ำนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยที่เห็นเป็นลำน้ำไหลผ่านมานั่นก็คือมาจากคลองใหญ่นะครับ มาจากบาลาดกระเชอ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะครับหรือฝั่งติดตลิ่งฝั่งนู้นนะฮะจะเป็นลำน้ำที่มาจากเขื่อนน้ำพุงนะครับแล้วก็จะมารวมกันที่นี่เป็นลำน้ำสายเดียว แล้วก็ไหลไปบ้านกกโด แล้วก็บ้านกกปลาซิว ซึ่งตอนที่ผมลงมาสำรวจที่นี่เนี่ยผมได้เจอกับคุณน้านะครับที่เป็นเจ้าของที่นี่แกก็เลยเล่าให้ฟังว่าประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยได้เกิดน้ำไหลหลากนะครับเลยทำให้ที่นี่มีน้ำป่าท่วมสูงมิดหลังคาเถียงที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นร่องรอยเห็นคราบนะครับระดับน้ำที่มันเอ่อล้นขึ้นมาสูงมากๆนะฮะแต่ว่าผมก็ยังชอบนะ ผมชื่นชอบหน้าฝนนะครับ ผมคิดว่ามันให้ความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าเป็นสีเขียวเนาะ มันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติดี ซึ่งที่ท่าน้ำสองสายเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านกกปลาซิวนะครับ ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ว่างๆ แวะมาเที่ยวกัน